ขวัญครับ น้ำครับ
ขอบคุณค่ะ
ไหวไหมเนี่ยเราฮะนั่งนิ่งเชียว
อย่าดูถูกกันสิคะ เรื่องแค่นี้เล็กๆ
โอ้จ้าแม่คนเก่ง
เออ ขวัญได้ข่าวมาว่าพ่อพี่นี่จะเปิดธุรกิจใหม่ใช่ไหมคะ พ่อพี่จะทำอะไรอะคะ
จะรู้ไปทำไมเนี่ย
โอ้โหแค่ถามเองอะ
แซวเล่นจ้าฮะ ก็พ่อพี่เขาก็จะเปิดพวก อู่ซ่อมสีรถพวก เคาะปะผุอะไรพวกนี้แหละ
อืแล้วพ่อพี่นี่ไปขอใบอนุญาตเปิดกิจการหรือยังคะ
มันต้องขอด้วยเหรอเปิดอู่ซ่อมสีรถเนี่ยนะ
ต้องขอสิคะ เพราะว่าที่พ่อพี่จะทำเนี่ยมันอยู่ในข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเรื่องของกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพค่ะ
อ๋อแล้วไอ้กิจการที่มันเข้าข่ายอันตรายต่อสุขภาพเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับเนี่ย
คือจริงๆมันเยอะมากเลยนะคะพี่ ถ้าสมมติจะให้บอกเรื่องเด่นๆเนี่ย ก็จะมีพวกเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ผลิตภัณฑ์อาหารเครื่องดื่มยาเวชภัณฑ์เครื่องสำอางแล้วก็กิจการที่เกี่ยวกับการเกษตรก็จะมีกิจการโลหะแร่ยานยนต์เครื่องกลสารเคมีสิ่งทอแล้วก็กิจการเรื่องหอพักด้วยนะคะ
นี่ยังมีอีกเยอะเลยใช่ไหมครับ
โอ้โห อีกเพียบเลยค่ะพี่ ถ้าพี่ขออนุญาตแล้วเนี่ยนะ ก็ต้องปฏิบัติและดูแลสถานที่ให้ถูกต้องตามสุขลักษณะด้วย พี่ก็พาพ่อพี่เนี่ยนะคะไปขออนุญาตที่สำนักงานเขตตามที่ตั้งของอู่ค่ะ
อืม
แล้วก็อย่าลืมเตรียมเอกสารไปให้ครบด้วยนะคะ
อืม น้องขวัญนี่เก่งจังเลยนะครับ
<laughs> เรื่องแค่นี้จิบจิบค่ะ
งั้นเรามาแข่งกันอีกรอบไหมล่ะฮะ จะได้ดูว่าทีเนี้ยเรื่องจิ๊บอีกหรือเปล่า
อืม ได้เลยไม่กลัวอยู่แล้วมาเลย
ไป
สรุปถึงข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเรื่องกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ การออกข้อบัญญัติข้อนี้เพื่อการควบคุมดูแลและความปลอดภัยร่วมกันทั้งเจ้าของกิจการและผู้พักอาศัยใกล้เคียงผู้ใดฝ่าฝืนข้อบัญญัตินี้มีโทษตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พ.ศ. 2535 มาตรา 33 ผู้ใดดำเนินการที่ส่วนท้องถิ่นกำหนดให้เป็นกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพโดยไม่มีใบอนุญาตต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ผู้รับใบอนุญาตที่ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขตามที่เจ้าพนักงานกำหนดไว้ในใบอนุญาตต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาทถ้าเราทุกคนเข้าใจและร่วมมือกันทำกรุงเทพมหานครของเราจะน่าอยู่มากยิ่งขึ้น รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร